สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอเพียงกับแม่ผึ้งมาแล้วอ้าวหาวนอนแล้ว <laughs> เตรียมตัวเดินทางแล้วรถตู้จะมารับ จะเดินทางไปเที่ยวแล้ว แม่ผึ้งเตรียมกระเป๋าเรียบร้อย กระเป๋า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 เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว กับน้องพอเพียงจ้า สวัสดีสวีดัส1 ล้าน100 ล้าน พันล้าน คนดูจู้ฮุกรูจู้ฮุกรู เตรียมตัวเดินทางจ้ามื้อนี้ <laughs> คือไปแต่ก่อนหมู่แถววันนี้เออขอสิไปธุระทางอื่นก่อน ใส่กางเกงยีนวันนี้ ไปลุกขึ้นลุกขึ้นเอากระเป๋าออกไป เออเออเออ ไปไปอย่าบีบอย่าบีบไปเดินเดินจักรจีจักรจี <laughs> จักรจีคืนแล้วก็กลัวกลัวมาบีบดังแม่ เว้าพื้นลูก เออตี ไปไหนมาพ่อ สวัสดีสวีดัตจ้า เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ <laughs> กระเป๋า DIY มาอีกแล้ว
แม่ยก
จ้า ไปไปยก
นั้น แม่ยก
เพราะว่าสิมาหับ6 โมงมาสั่นอีก10 นาที6 โมงไล่ๆเขาเป็นกระใส กระซาซี <laughs> เออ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 นั่นบักกระดิ่งกุ้งกิ้งตกแล้ว เปิดไฟกันนะ เสบียงนมเนื้มลูก แล้วเอากระเป๋ามาติดออก อะไรครับพ่อซื้ออะไรรถเหรอ ไก่ไม่มีกระดูก อันยังไม่สุกอ่ะ อยู่ในช่องฟิตนะพ่อนะ เตรียมพร้อมแล้วแมนจ้า
ของไว้หน้าบ้านเลย
แมนจ้า เดี๋ยวแม่สิโยกให้ดอกลูก แม่ สุด <laughs> สุดออกแนวแขกๆไว้สีเขียว สีเขียวเขียว สีเขียว พอเพียงสวยมาก สวัสดีค่ะ พี่วีมอยมอย
น้ำของลูกเอาไว้ด้วย
เอาแม่เขาใส่กันข้างนั้นแล้วไง สวัสดีค่ะ พอเพียงสวยมากเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะหรือว่าไปฟังละจ้าไปอุดรก่อนไปบ้านเสี่ยง เป็นว่าพานอย่างก่อน พานบ้านหนองเมกอย่างสักอย่าง ไปหา FC ก่อนจ้าร่วมพ้นกันก่อน อันผู้ใดว่าอ้อมก็อ้อมโลด <laughs> อ้อมก็อ้อมมาติเขาแต่มีหมูไป อีเซเลอร์ทะละไป ไปคนเดียวไม่มีเพี้ยนไปน่ะนะเดินทางโดยส่วน วางอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ ต้มไข่ไปกิน
แล้วคนไปกี่คนทั้งหมดในรถตู้
ในรถตู้ก็มีหนูกับยายน้อยกัญญานั่นแหละ แต่ว่าคนอื่นน่ะเขาไปไหนไม่รู้มันเป็นรถตู้แบบว่าเขามารับถึงหน้าบ้านส่งถึงหน้าบ้านไง
มีคนเยอะไหม
ก็จะเขาต้องเอาให้เต็มรถนะเขาถึงจะคุ้มค่ะ
อ๋อมันไปทยอยรับคนไปเหรอ
ใช่เดินทางโดยอ้าวถึงแล้วจ้ะอ้าวถึงแล้วอยู่ไหนล่ะคะ ใกล้ถึงแล้วอ๋อนี่ไงยายน้อยไลฟ์สดพอดียายน้อยเตรียมกระเป๋าแล้วจ้า
มันเยอะน้อย
ยายน้อยกัญญาไม้แกอยู่ในไลฟ์ไง แกอยู่ในไลฟ์ หนูไลฟ์สดไง เตรียมแล้วค่ะยายน้อย เสบียงไข่ต้มนม ยายน้อยได้น้ำกินแล้วยัง เดินทางปลอดภัยค่ะคุณผู้ยายน้อยเอาน้ำไหมไม่ได้ซื้อน้ำนะนี่ น้ำมีแต่น้ำกอก ยายน้อยได้น้ำกินมีแต่กอกน้ำใส่กระติกกระเป๋านักเรียนพอเพียงเอาเป็นกระเป๋าเดินทาง พอเพียงอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่
ทำอะไรจ๊ะ
น้ำขวดสำรองมีไหมล่ะ
ไม่ได้เอามาเดี๋ยวไปหาเสือ มีกระติกเดียวกับพ่อหรอมั้ง
เข้าห้องน้ำรออย่าง
เข้าแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะเข้าห้องน้ำแล้ว
พอเพียงเข้าอย่าง
พอเพียงเข้าแล้วใส่แพมเพิร์สให้ด้วยเผื่อรถตู้เขาไม่จอดโอเชจ้าโอเชซิกาเลต
เอาเพิ่มสำรองไปด้วยนะ
เอาสำรองแล้ว
เยี่ยวแตก
เออ คุณพ่อบ้านเป็นห่วงลูกสาว คุณพ่อบ้านเสงอสะแงเสงอซื้อมาแล้วได้ค่ะยายน้อยงั้นเพิ่งไม่ได้เอาอะไรเด้อเอาแต่ไข่ต้มไปฝากต้มไข่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูปิ้งกับมีไม่เดี่ยวเรือนจากเมื่อคืนเอาไปจากป่อนพอเพียงไม่ได้แวะตลาดแต่ว่าก็มีส้มจ้ะ มีส้มไปฝาก บักม่วงหาบักหน้าโฮก็ไม่ได้เด็ดดอกเด้อไง น้ำหลายโหด <laughs> เบิ่งแน่ดำซึบเลือบอยู่มีปัญญาเอามันสูง เออมันสูงโพดถึงให้สูงค่ะ งามบ่ งามงาม เดินทางปลอดภัยซื้อค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวสิไล่สดเอามาฝากเด้อจ้าแต่ว่าพ่อแม่นว่าสิไปไล่อันเทเลอร์ทะล่าไปไล่ในเฮือนเพื่อนในมองได้ไล่ได้จังไล่เด้อจ้า <laughs> เราต้องมีมารยาทสังคมด้วยเราอย่าอหย่างก็เขาเอิ้นมาอย่างอหย่างก็น้องภาษาเราเออว่าเราอย่าหลวงนะคะเราอย่าหลวงเออไปเที่ยวไหนไปเที่ยวบ้านเซียงค่ะ
แม่อุ้มเพียงหน่อย
สามีคุณพึ่งดีมากเป็นห่วงลูกเมียดีมากขอบคุณค่ะมีส้มมาฝากยายน้อยจ้าเป็นห่วงเนี่ยเขาก็จะดูอยู่กันสองคนพ่อลูกข้างหลัง
ตึงตึง
แม่พึ่งก็เตรียมไว้ทุกอย่างข้าวปลาอาหาร ของเสบียงนมคอนเฟก อาหารแช่แข็งยัดเต็มตู้มะม่วงเงามะม่วงหาวมะนาวโหคืองามแต่งามไหมคะงามเหมือนคนปลูกไหมคะ
หามะนาว
เออ เอาสีดำเดี๋ยวแม่เอาให้สัน เดี๋ยวเอาสีดำมาลูกล่างไปเนาะ เออเดี๋ยว
ให้บ้านหลังนี้
เดี๋ยวเด้อ มากระลุงกุ้งกิ้งก็เอาไปน้ำได้เครื่องมือทำมาหากิน
แต่งอ
จะไปไล่อยู่เรียนโฮมสเตย์อยู่บ้านเสี่ยงจ้า ไปเที่ยวบ้านเสียงนะจ๊ะ จะไปถ่ายมรดกโลกมาให้ดู ตอนนี้โนรีเป็นแฟนตัวยงเลิศโนรีกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพิงเบิงเบิงด้วยนะจ๊ะโนรีจ๋าโนรีคนสวยดูชุดแม่ผึ้งก่อนชุดพร้อมเดินทางใส่กางเกงยีนปกติบ่ใส่ได้กางเกงยีนนะชอบใส่แสกใส่เดรสใส่อะไรแบบว่าซิลซิลน่ะนะ ซิลซิลแม่บ้านซิลซิล วันนี้ ออกแนวพร้อมรุยหน่อยไหม วันนี้ดูฟรีจ้ะรอบ50นี่อย่างดูฟรีรอบ50โอ้อันเพิ่นไปเล่นอยุสีถานบ่จ้ะเพิ่นไปเล่นอยุใสอีหยังสักอย่างอุดรอีหยังนี่ล่ะ ใส่เที่ยวแมนจ้ะ เออ เฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหมเฮ้ยจ่อยลงหรือยังเฮ้ยลดอยู่เด้อ ลงเลข7เหรอเด้อพี่น้องตะกี้เลข8ตะกี้ลัก8วิเธอสีหอดวันที่12ใส่สุดราตรีสีแดง กะสิจอยลงก็นี่อยู่พกไปน้ำอยู่เด้อโกโก้กาแฟไปพุ่นกับพกใส่กระเป๋าไปอยู่จ้ะโกโก้นันตะกาแฟเนยตะแต่ดีท็อกยังไม่กล้ากินย่านมันเรี่ยราด ไม่กล้ากิน อย่างนี้ใช่คุณพึ่งตุนเราเดินทางไปพร้อมทุกอย่างแม่นจ้าโอ้ยพอเพียงจ๋า แม่มองไม่เห็นพอเพียงแม่อันนั้นเราได้ลูก รามาจิกไอ้มันวุ่นวาย มันจะเป็นบ้าตายจ๋า
เอามะม่วงสีดำให้หน่อย
มะม่วงสีดำ เออจ้ะ โทรเหรอลูกเหรอ อย่ามาจิจะให้มันวุ่นวายมันจะ มากไปเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ดกดกพี่น้อง อันนี้ผู้ว่าสิส่งมาให้ไม่พูดว่า แม่พูดก็สิบอกว่ามีอยู่จ้าว่าต้องส่งมาบอก เพิ่นอยากส่งก็ให้เพิ่นส่งมาแล้วก็จะได้ ส่งเนี่ยยอดอ่อนมันกินได้นะพี่น้องจ้ำแจ่วกินได้นะ ยอดอ่อนมะม่วงเขาบอกแก้ ริดสีดวงแก้อะไรได้ โอ้แต่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งกล้องนะ เดี๋ยวโอ้ยไอ้นางน้ำกดแล้วสิของอยากหมดแล้วบอก นางจากลูกหวานนางโอ้ย
อย่าแรงอย่าบังอย่าบัง
เอาพอเพียงไม่เอาหายแล้ว
โอเค
เอา เอาภูมาโทรหาแม่ทำไมหมูพีโทรหาแม่ทำไม ไม่ทำไมดังอ่ะ ทำไมเอาสุดดิตัดกระดาตัดกระดาตัดกระดาเอาขนาดเลย ตัดกระเด นี่อย่างนี่โลตัส โลตัสแล้วใช่ไหมยายน้อย6 โมงป้าเขาคือตรงเวลาคักแท้เขาบอกว่าจะมาถึง6 โมงว่าสั่น ติ๊กตอกติ๊กตอกพอดีเลยหน้าขาวเปิ้นเบิ้นบ่แป้งเบอร์หนึ่งมันแตกออกมาท่า <laughs> เล่นอยู่ออเพน อุดรค่ะแม่ผึ้งเออแม่ผึ้งไปไม่ทันแม่ผึ้งก็จะดูไลฟ์สดเอา แม่ผึ้งก็คงอยู่บนรถตู้คืนนี้อ่ะพอเพียง ล่างแล้วอ่ะพอเพียง พอเพียง เอาหมดเลยสิ มายัง มายัง เอาคือว่าโลตัส โลตัสไหน อยู่โลตัสไหน หอมมากแม่ผึ้ง มันขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าแม่ผึ้งเป็นคนขาเล็กด้วยเด้ถ้าใส่กางเกงยีนจะดูผอม ถ้าใส่ชุดเดรสจะดูอ้วนแต่ว่า ด้วยความว่าเราเป็นแม่บ้าน แต่ว่าสวมซุปปุ๊บแล้วเลยนะแม่ ซุปปุ๊บแล้วเลยนะแม่ <laughs> โอเคจ้ะบ่มีดอกแม่มื้อนี้บ่มั่นใจไปเลยเด้อดอกเสียมื้อนี้ ดอกย่านอันย่านคนอยู่ในรถตู้ตกใจ ตกใจแบบซ่าซิ จ่อยแล้วยังจ่อยแล้วยัง เออเออดึงกางเกงเป็นกระทรงกางเกงด้วยใช่ไหม อ๋อตอนไหนคะ ดูฟรีจ้ารอบนี้ใช่ไหมที่อำเภอเพนดูฟรีเนาะ ดูฟรีก็คงเพจไอ้นั่นมั้งเพจบ่าวอุดรใช่ไหม เพจบ่าวอุดร สวัสดีค่ะ สวัสค่ะ เตรียมตัวอยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ ค่ะ ไอคนที่อยู่ศาลายาเขาจำบ้านหนูได้ค่ะ นั่นพี่น้องมาแล้ว เข่าซอย เข่าซอย หลังเข่าซอยพี่น้อง ไปสิอันนี้แล้ว เดี๋ยวสิไล่ให้จนขึ้นรถตู้พุ่นละ <laughs> รถตู้มาแล้วผอมมากขอบคุณค่ะ กาแฟนาริตะโกโก้นาริตะจ้ะกินดีขี้ข้องต้องรองนะจ๊ะ เออ ตอนนี้ว่าเมื่อกี้มีคนมาถามโปรเด้อสบู่ก็มีโปรนะคะ สบู่นาริตะดีท็อกพราวซามิ่งมิ่งมิ่ง10/12ไลฟ์กลุ่มปิด วันที่10 ถึง 12ใช่ไหมจ้า รถตู้มาแล้ว รถตู้มาแล้ว รถตู้อู้อยู่ไกลๆคุณพี่น้อง กำลังเข้าซอยว่าสั่น รถก็เต็มอูอยู่ แมนบอ แมนอยู่ ห่าวขนาด น้องปีใหม่สวัสดีแม่ผึ้งจะไปไอ้ วันเกิดผู้ใหญ่บ้านอยู่เด้อแต่วันนี้แม่ผึ้งจะเดินทางไปอุดรก่อน เดี๋ยวเย็นโอนเงินตามไปตอนนี้กำลังค่าอะไรอ๋อที่ว่าจะทำบุญด้วยเหรอได้ค่ะได้ ขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญเดี๋ยวแม่ผึ้งเขียนชื่อแล้วก็ เหน็บเป็นต้นผ้าป่าเดี๋ยวให้หัวหน้าทีมนะคะคุณแม่พยอมบ้านเสียงนะคะเป็นหัวหน้าทีม จัดการต้นผ้าป่าต้นดอกเงินแม่ผึ้งไปสมทบเขาเสยๆนะจ๊ะนะจ๊ะรถตู้มาแล้วพอเพียงรถตู้มาแล้วนั่งกินบักม่วงหาบักง้าโหสวยมาแม่ มาแม่ล่ะลูกมาโก โกภูดูบ้านด้วยนะลูกแม่ไปก่อนนะหมูพี่เดี๋ยวแม่กลับมานะลูกนะ
มายังมายัง
มาแล้วนั่นแหละ
ไหน
นั่นแหละ
รถตู้คันนั้นเหรอ
จ้า ขาตั้งกล้องอันนี้แม่ไม่เอาไปนะพ่อแม่มีสองอันอยู่ แม่เอาวางไว้ตรงนี้เด้อ ไม่หายหรอก เดี๋ยวคุณสารมีสุทธิรักเพิ่นสิหิวกระเป๋าซอย รถตู้มาจอดหน้าบ้านจ้า มาแล้วมาแล้ว รถตู้มาแล้ว อุ้ยเลขสวย96อ้าวไปซ้ายรถตู้เอา <laughs> เอาคนคือกายไปไก่แท้
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
796
เอาแมนบอ เอา
ใช่หรือไม่ใช่
ไม่รู้ กลายไปไก่แท้ เอา
มันเห็นเราไหมดูเนี่ย
จาก คือมาเข้ามาในแหน่เขาเกิน โอ้ย
อะไรวะ
ยายน้อยเลยยายน้อยนั่งอยู่ในนั้นยายน้อยก็ยังจะเลยอยู่ ยายน้อยไปไหนมา
ถอย
โอ้เขาจะถอยเขากลับรถ โอ้เขากลับรถ เพิ่นกลับรถ <laughs> เดินทางก่อน
มันไม่ใช่คนในนี้มันเลยหาที่กลับรถยาก
โอ
มัน้เลยไปกลับรถสามแยก
เขาบ่รู้ ที่จริงก็บนนั่นก็ได้ เขาไม่รู้ โอ้เขาก็อยากดีแล้วเขาจะไปได้ยกกระเป๋าข้ามถนน เขาก็แอบหน้าบ้านเลย
ดูแลลูก
พอเพียงพร้อมไหมคะ
พร้อม
ดูแลลูกดีๆแล้ว
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะ
ดูแลลูกให้ดีๆ
สวัสดีจ้าสวยก่อน จ้าสวยพ่อนู่น สวัสดีค่ะขอตังค์พ่อเร็ว
โอ้ยไม่ต้องหรอก
<laughs> พ่อให้แล้วลูกพ่อให้แล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรถ มาแล้วพี่น้อง
เอากด
สวัสดีค่ะขึ้นแล้วค่ะเอานั่งไหนนี่ป๊าด
ไปนั่ง
นี่มองนางบนเนี่ยตรงนู้นเหรอ
มีลูกเข้ามาทางนี้จองที่นั่ง
นี่ค่ะกระสองกระเป๋านี้ คน
จองไว้แล้ว
ป๊าดยางเข้าไปได้บ่นี่
ได้พูดน้อยๆนึง
นู่นน่ะ นู่นน่ะนั่งเรา
อยาก
พอเพียงนู่นไปนู่นเลย
พูดน้อยๆนึงดอกเอา
เซินพูดเซินไป
ก้าวไปเลย
โอ้ยตำมวนแถบพี่น้อง
เอ้ย
ป๊าดของหลายแถบพี่น้องโอ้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 
แม่เอาไว้ใต้เบาะ
ป๊าด ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะเอามาเลยค่ะ
ตรงนี้
จ้า
ไว้ใต้เบาะมันเกะกะ
เอานึกว่าเขาเอาวางข้างหลังของวางข้างหลังได้ เอานี่ไงมันมีช่อง
ข้างหลังของมันเต็ม ข้างหลังของมันเต็ม
เดี๋ยวรถลาก
อ๋อมีคนนั่งแค่นี้เหรอ
รถลากจะใส่ล่ะใส่บ่ล่ะ
ของบุ้มเลยได้ไหมกระเป๋าใบนั้น
ได้ ไม่ได้ก็ต้องได้
พอเพียงขยับหน่อยค่ะลูกขา
ขยับแล้วเนี่ย
ยายน้อยกัญญานะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี Facebook Live
เดี๋ยวเราตามไปทำบุญด้วยกันนะคะ
จ้าเดี๋ยวจะพาไปดูมรดกโลกบ้านเสียงนะคะจอดถึงหน้าบ้านเลย หน้าบ้านคุณยายอะไรนะ คุณยายพยอม ข้างธนาคารธกสบ้านเสียง เดินทาง8 ชั่วโมงบัดนี้